คลินิก Kluaynamthai สาขาสาทรซอยแปดพร้อมดูแลสุขภาพคุณแล้ววันนี้ คลินิก Kluaynamthai ใกล้และรู้ใจคนเมือง เราพร้อมดูแลทุกๆเรื่องของปัญหาสุขภาพด้วยบริการที่อบอุ่นแบบครอบครัว ตอบสนองไลฟ์สไตล์ของคนเมืองได้อย่างลงตัว กับบรรยากาศที่เปิดโล่งแบบสบายๆ บริการฟรี Wi-Fi ที่รองรับการเชื่อมต่อของคุณแบบไม่มีสะดุด คลินิก Kluaynamthai สาขาสาทรซอยแปด มีบริการด้านสุขภาพที่หลากหลาย ประกอบไปด้วยบริการตรวจรักษาโรคทั่วไป บริการตรวจสุขภาพประจำปี และตรวจสุขภาพก่อนเข้าทำงาน พร้อมด้วยห้องเอ็กซเรย์ที่สะดวกรวดเร็วทำให้คุณได้ประหยัดเวลามากยิ่งขึ้น มีห้องทำแผลและห้องผ่าตัดขนาดเล็กไว้รองรับอุบัติเหตุที่อาจเกิดขึ้นได้ มีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญให้การตรวจรักษาให้คำปรึกษาแนะนำกับทุกปัญหาสุขภาพที่คุณสงสัย พร้อมดูแลสุขภาพของช่องปากด้วยบริการทันตกรรมแบบครบวงจร มีแพทย์แผนจีนให้การตรวจรักษาโดยการสังเกตวิเคราะห์ความผิดปกติของส่วนต่างๆ พร้อมปรับสมดุลของร่างกายด้วยแพทย์ทางเลือกที่ทั่วโลกยอมรับ คลินิก Kluaynamthai สาขาสาทรซอยแปด ให้คำปรึกษาปัญหาและมีบริการตรวจรักษาสำหรับคุณผู้หญิงโดยเฉพาะ คลินิก Kluaynamthai สาขาสาทรซอยแปดรองรับบัตรประกันบัตรเครดิตทุกๆบัตรทุกๆสิทธิ์ เราพร้อมดูแลทุกๆเรื่องของปัญหาสุขภาพด้วยบริการที่อบอุ่นแบบครอบครัว ตอบสนองไลฟ์สไตล์ของคนเมืองได้อย่างลงตัว คลินิก Kluaynamthai สาขาสาทรซอยแปด เปิดให้บริการทุกวัน สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สอง เจ็ด หก เก้า สอง ศูนย์ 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 หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท Kluaynamthai ดอท คอม เรื่องสุขภาพมั่นใจให้คลินิก Kluaynamthai ดูแลคุณ